กีรติเขียวสมบัติ ลงไปเล่นในระดับดิวิชั่นหนึ่งกับปตทระยองหนึ่งฤดูกาล
ครับ
ก็ทำให้คุณหลุดจากทีมชาติไปการกลับมาอีกครั้งหนึ่งในศึกไทยพรีเมียร์ลีกเนี่ย คุณคิดว่าจะเป็นแรงผลักดันทำให้คุณกลับไปติดทีมชาติอีกได้ไหม
ปีนี้ผมหวังนะครับผมอยากกลับมาติดทีมชาติอีกครั้งหนึ่งเพราะปีที่แล้วก็หายไปเลย
ครับ
ครับผมก็ปีนี้ก็ตั้งใจมากขึ้นครับด้วยที่มีได้โค้ชปีเตอร์วิทมาอีกทีหนึ่งให้ช่วยขัดเกลาอะไรที่ที่มันขาดมันเกินไปหรือว่ามันขาด ผมว่าปีนี้ผมหวังนะผมอยากที่จะกลับมาติดทีมชาติอีกครั้ง
กีรติจะต้องเป็นความหวังของทีมในการ ถล่มประตู ปีนี้จะได้จับคู่กับกองหน้าอย่างรูฟินโญ่กองหน้าที่เป็นระดับ เอ็ม วี พีของฟิลิปปินส์
ครับ
จะเล่นคู่กับเขา ได้ไหมแล้วก็ศักยภาพ ของเขากับเราเนี่ยเป็นยังไงจะจับคู่ได้ดีขนาดไหน
ผมคิดว่าตอนนี้เรากำลังปรับกำลังจูนหากันก็ดีขึ้นครับหลังจากที่ซ้อมได้มาสักพักหนึ่ง ผมผมคิดว่าเขาเขาเขาเป็นนักเตะที่ดีแล้วก็มีความขยันในตัวสูง ส่วนมากนักเตะต่างชาตินี่ถ้ามาเล่นในไทยนี่ส่วนมากความขยันจะน้อย
อืม
แต่แต่เขามีวินัยเขามีความขยันเขาวิ่ง หาช่อง ก็คือเหมือน เหมือนกับที่แบบว่าผมเป็นสไตล์ที่เก็บบอลแล้วก็ทำง่ายๆนะให้เพื่อนไปต่อเก็บอะไรตัวนี้เขาจะเป็นตัววิ่งตัววิ่งสอดแทรกขึ้นมา คือทำให้ผมเล่นเล่นเล่นง่ายมากขึ้น ก็ชื่นชมเขาครับเขาก็สมแล้วที่เป็นนักเตะรางวัล ของลีกฟิลิปปินส์นะ
โอเคครับขอให้โชคดีกับปตทระยองติดกลุ่มนำ
ขอบคุณครับพี่ครับ